ถึงคราวจำเป็นนะพี่หนุ่ย ที่พี่หนูนุ้ยมาเป็นโจรครับ คราวจำเป็นพรือหนูนุ้ยแกมึงได้มาเป็นโจร โจรปล้นกูเลย กูเลยมาเป็นโจร โจรปล้น เออ ปล้นพรือ วันนั้นแหละกลางดึกโจรปล้นบ้านกู มันจับกูมัดไว้แค่เสาอีกเสาหนึ่ง จับมึงมัดไว้อีกเสาหนึ่ง เออ จับกูมัดไว้อีกเสาหนึ่ง ทีนี้จับลูกกับเมียกูไว้อีกเสาหนึ่ง ลูกสาวกำลังสาวแล้ว ทีนี้โจรนั่นแหละ พอมันถึงมันเดินไปที่เมียกู ลูกกู มันไปหอมแก้มลูกกูเมียกู ทีนี้กูก็อย่ากลัวเรียบร้อย วันนี้พันไปพรือ อัน เออ พอมันลงไปข้างล่าง กูเลยบอกลูกบอกเมียว่ายอมยอมมันไปตะ แลตามันเอาจริง อันแลตารอยสักเต็มไปเม็ดนั่นหว่า แลมันโจรมันน่าจะโหด พอเมียกับลูกกูแหลงขึ้นมา กูร่ำน้ำตาพรือ ร่ำเพราะว่าเสียใจแค่ว่าเมียกับลูกมึงต้องถูกโจรข่มขืน ไม่ พรือ เมียกูบอกว่าแค่โจรมาหอมแก้มเดียว มันไม่ใช่มาหอมแก้ม มันมาพรือ มันมากระซิบ กระซิบว่าพรือ มันมากระซิบข้างหูว่ามันนั้นเป็นเกย์ว่ะ ว่ามันเป็นเกย์ เออ แล้วกูว่ามันไปบอกมึงไซอะ มันว่าแค่มันมา มันไม่ใช่หอมแก้มหรอก พรือ มันมาถามหาว่ามีวาสลีนมั่งไหม ทีนี้นู่นมันลงไปซื้อแล้วว่าเรียบร้อยแล้วพี่นุ้ย เออ ตอนเรียบร้อยแล้ว โอ้ สรุปมึงอะนะ เออ กูเสียสิ่งให้โจร กูเลยมาเป็นโจร มึงทำไรไอ้เท่งเมื่อก่อน แกนึกมาเป็นโจร ก่อนนี้มาเป็นโจร มึงทำไร นั่นสิพี่เท่งทำอะไรมาก่อน ก่อนที่มาเป็นโจร พี่เป็นคนขับรถ 10 ล้อน้องเออ คนขับรถ 10 ล้อ ขับของใครอะมึง ขับของเสี่ยบิ๊ก เสี่ยบิ๊กน้อย นัวแกออกข่าวว่าทุกน้ำเกินน้ำหนักหนนสุดนู่ ไม่ นี่กูทุกแต่กู แต่อันเลยเวลากูขับรถบรรทุกรถ 18 ล้อ ใช่อะ กูต้องไปกับเมียสองคน แต่อันเลยนู่น เออ กูมันคนเซ็กจัด คนเซ็กจัด เออ กูคือมีอารมณ์ทางเพศบ่อย พอกูขับรถไปถึงอันกูเจอรีสอร์ทไหนกูแวะแล้วลงทำงานกับเมียทันที อ๋อ เอากับเมียไปนั้น เออ แหลงง่ายๆ ได้กับเมีย คิดว่าพบรีสอร์ทไหนไม่ได้กูต้องแวะ แวะแล้วทำงานกับเมีย เอากับเมียเพอ ฮัน เออ ทีนี้พอทำไปทำมากูว่าเนี่ย มาเช็คเลยรายรับรายจ่ายแล้ว ใช่อะ ไม่เหลือเลยตังค์ขับรถ 10 ล้อ เพราะว่าเอาตังค์จ่ายค่ารีสอร์ทเม็ด ฮัน เออ ตังค์มันไม่เหลือ ทีนี้มึงทำพรือ พอตังค์ไม่เหลือถึงอะ ทีนี้กูนั่งคิดกับเมีย ว่าเราต้องคิดเรื่องค่าใช้จ่ายกันมั่งแล้ว ฮัน เออ ทีนี้เมียว่าพันนี้ว่าเราประหยัด ประหยัดพรือ เวลาเรานึกมีอารมณ์ขึ้นมาพี่เท่ง เออ เติ้นจอดรถ จอดรถ เออ จอดรถ แล้วเราไปเอากันใต้ท้องรถ 10 ล้อ เออ แล้วมึงไม่กลัวใครเข้ามาเห็นแล้วเขาสงสัย กูวางแผนไว้เลย เมียมึงว่าพรือ เมียกูว่าเวลาเรามีไรกันใต้ท้องรถ 10 ล้อ ทีนี้ถ้าใครมาถามว่าเราทำไรกัน ให้เติ้นบอกไปเลยว่าซ่อมเกียร์วะ อ๋อ แสดงว่าเนี่ยมีการแก้ไขกันปัญหาเฉพาะหน้า เมียบอกว่าซ่อมเกียร์ ทีนี้วันรุ่งขึ้นกูจัดการเลย จัดการ พอทีนี้นึกเมียลงถึงจอดรถ พอจอดรถเสร็จกูกับเมียลงเอากันใต้ท้องรถ 10 ล้อ พอมีเพศสัมพันธ์กับเมีย อยู่ๆ ไอ้บ่าวนั้นมาถาม ไอ้บ่าวนั้นมาถาม ว่าพี่หลวง พี่หลวง เติ้นทำไรอะวะ กูก็ทำตามแหลงตามที่วางแผนกับเมียเลย มึงแหลงว่าพรือ กูว่าพี่ซ่อมเกียร์น้อง อ๋อ เรียบร้อยนะ แต่มันแหลงมาคำกูไม่ทีทำพรือ กูใจหายแปลบ มันแหลงว่าพรือ มันไม่เชื่อมึงซ่อมเกียร์ ไม่ มันว่าพรือ มันว่าเติ้นซ่อมเกียร์ไม่พรือพี่หลวง แต่เติ้นซ่อมเบรกก่อนตา ไซอะ รถเติ้นไหลไป 10 กว่าโลแล้ว อ้าว ว่าคนยืนแลกูเอากับเมียเป็นร้อยวะ ไม่ทีพรือกูบัดสีหลบมาเนี่ย มาเป็นโจรซะ เป็นโจร นี่กูวันนี้เราปล้นแล้ว นัวปล้นบ้านขุนพลจตุวารุณ ไม่ได้ กูต้องบูชาครูหมอ แต่ว่า มึงเป็นไรมึง โอ้ กูโนรา ไอ้นุ้ยโนราเขากู โอ้ มึงเป็นโนรา โอ้ พี่เท่งเป็นโนราเลยเนี่ย เป็นโนราครับ โอ้ ผมไม่เคยรู้เลยว่าพี่เท่งเป็นโนรา มันนี่พอไหวยกปล้นเพื่อน ผมนั้นเพื่อนเลย ต้องไหว้ครูหมอ ตั้งครูหมอไหว้โนรา นั่นคนของพันนี้เรานั่นไม่ได้ อ๋อ นี่มึงไอ้เพื่อ อ๋อ นั่นเดี๋ยวทำพิธีบูชาครูหมอก่อน เดี๋ยวกูหาของสันสังเวย ป่าโตตั้งไว้ก่อนโต ว้า เตรียมพร้อมนู่น ไม่ได้ของพันนี้หน่อย ของเราแลไม่เห็น เราอย่าประมาท โอ้ ยังขาดเหล้า นั่งโอ้ ขอเหล้าขวด โอ้ย ก็มึงน่ะบูใส่แว่นนะ แม่มึงไขว่โรงหนังโรนเลย กูแสบตา โอ้ รับคืนเท่าใดวะ โนรานี่วะ รับคืนเท่าใดวะ หน้าป่าโล่งโคกเราสักคืนนะน้องนะ หน้าป่านั้นสักที แต่งตัวโนราใช่ได้เลยโนราแล้ว ได้ ได้ กูแต่งตัวพลาง ไอ้นุ้ยมึงกาดครูพลางนะ เออ ได้ เดี๋ยวกูในหาเครื่องเสียงได้ก่อน ในลำโพงในแค่วัดนี้ยังบังไม้น้อง น้องไปนั่นก่อน ว่าลำโพงได้พลาง อย่าเลยกันรับกันไม่แล้ว ป่านนี้ไม่ตีก็เคย เรื่องนี้ ขอลำโพงหน่วยหนึ่ง เรื่องนี้ก็น่ารับแล้ว ยังลำโพงได้บ้างไหมแถวนี้ ไหนกูเลย อ๋อ เนี่ยพบลำโพงอ่อนได้มาหนึ่งอัน โอ้ แม่ไม่เปิดทีอ่อนแล้ว เดี๋ยวกูหาไมค์มาสักหน่อย หรอยไมค์แค่นี้หรอยหัวแดงเปลบมา ไม่ค่อยล้างเท่าไมค์นี่ช่องช่องเปื่อโจ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย กูว่าคุยกาดครูฮิตลืมพาบทมา ชิบหายละเจียน <laughs> เอ้ย กูว่าเดี๋ยวใจยังก็พบมา เห็ดแม่มเพียงพื้อเพียงนี้ คิดว่ามันนั่นเปขนาดเล็ก วันนี้ผมเอารูปออกมาดับข้าวแป้ง ลืมรูปเทวาไว้บ้านเรา ดีคืนนี้เล่นเรื่องจะไม่มีเทวา ไม่งั้นไม่รู้รูปไหน เรียบร้อยจริงอันนี้ มาแต่จริงก็มา แต่กูไม่ประกาศกูเลยได้ ไอ้หมดหน้าที่มึงแล้ว เอา แล้วไม่ไหวแล้วพี่นุ้ย <laughs> ไม่รู้ว่าบทไม่พบ ไอ้โมนี่ช่วยบอกก็ไม่รู้บอกทุกวัน กูพาไว้ที่เดิมแล้วเนี่ย ไอ้เอ็งมึงมานะ ไม่ปักไว้หรอกดู น้อยเลย บอกแบบจังกูคืนนี้ แล้วปล้นนี่ปล้นพรือ มันไหว้ครูได้ไม่ครบ เสร็จยังไอ้เท่ง โอ้ ไม่ใช่เท้า แต่มึงลืมบทโนราไอ้หนู ใช่อะ กูก็ลืมเสิร์ชเด้ แล้วเอาเสิร์ชน้อย ไม่ปลื้มกูยืมกล้วยจราจรแกซี่เอกนี่คนมัน ยืมก่อนผู้มดผมไปรำโนราเดี๋ยวเจอ แม่ห้างงก็ไม่ยัง เขาจับปลาสักกูยืมเรือไอ้นั่นหัวเรือปลานี่ก่อนมาใส่หางง เรียบร้อย แต่งตัวเสร็จสับเลย ใส่มานั้นมองหน้ากูแปลกๆวะ มันมองหน้ากูมันมีนัยสำคัญอะไรสักอย่าง เฮ้มึงอย่ายิ้มพนันเลยมึงอย่าแยกเขี้ยวอย่าแยกเขี้ยวนั้น ไม่อยากวัดโนรา ไม่อยากวัดโนราไม่อยากวัดโนรา แม่มาอีกคบโนราแล้วลูกปัดผ่านไปแล้วไป พ้นมา <coughs> โอ้โอ้แล้วว่าโอ้โอ้ ลำโพงแยกเว้ย เล่เค้นได้โนราเถงนี้โอ้มาทานเลยกู ชื่อไรก็โนราโนราเถงนุยดาวดับวะ ยกคอนารีตื้อกีดไกวแขก ไอ้ร้อย โนราไรแต่ตื้อเล็กควาย โนยกคอนารีว่าตื้อกีดไกวแขก กิดปอกกิดแป๊กว่าจุดกิดแป๊กกิดปอก มัวขาดกูเลยแล้ว ยกคอนารีตื้อกีดไกวแขกกิดปอกกิดแป๊กว่ากิดแป๊กกิดปอก ซื้อจากร้านค้าว่า10 บาทอย่างดี แต่ไอ้ไรนี้ เพื่อ ดังกิดปอกกิดแป๊ก ส่องแสงร้อยโนราจุดไกวเช็คไม่ติด จุดมาไล่ที เดินตื้อกีดไกวแขกไม่ทุ่มทีเดียวไกวเช็คนั้น กิดปอกกิดแป๊กว่าดังกิดแป๊กกิดปอกออกมาได้อะไร ทุ่มจะตาย โนราว่าตื้อกีดไกวแขก ไม่กิดปอกกิดแป๊กเสียเวลาเลยออกรำโชว์หน้าเวที ไม่รู้ก่อนไรไม่เข้าใจฮิตเดียวกู เอ้ยว่ารำโชว์หน้าเวที พ้นแล้ววะโล รำงามเว้ยโนราเนี่ย คณะมโนราเทง เราเป็นมโนราเพื่อสุขภาพ เราเอาท่าออกกำลังกายมาประยุกต์โดยเฉพาะแม่ๆ เพื่อแม่ๆ ที่กำลังดูแลสุขภาพในตอนนี้ โดยท่าแรกก็เป็นท่า โยกย้ายส่ายเอว เพราะเราจะได้บริหารเอวไปกัน ท่าต่อไป เป็นท่าวิดพื้น ซึ่งเราได้นำมาประยุกต์ในการรำมโนรา ท่าต่อไปเป็นท่ากระโดดตบ ซึ่งเราพร้อมเป็นท่าที่มานำเสนอกับแม่ๆ เป็นอย่างมาก ฮ่า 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 โอ้ย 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 ฮ่า ฮ่า โอ้ย โอ้ เรียบร้อย คุณโนรา กูโดนตบเอวหักแล้ว ไอ้ เรียกป่อเต็กตึ๊ง ทีนี้กูโนราโดนตบเอวหักแล้ว ไม่รอดแล้วทีนี้ หายดูด้วย หายดูด้วย ใช่ไอ้เท่ง กูซ่าไม่รอดแล้วปีนี้ ไอ้นุ้ยเออ พรือ ถ้ากูคลุกพรือพรือไป ใช่อะ กูควักเลยสักสิ่งนะนุ้ยนะ ควักไรมึงอะ รถไฟเห็นว่ามึงแบ่งให้ลูกกูเท่าๆ กัน รถไฟอะ แต่รถไฟไหน ใครบอกว่ารถไฟมึง มารถไฟกูทั้งเพ ไหนมึงรู้พรือรถไฟมึง ไม่รู้มันก็เขียนว่าร ข ท ไอ้ไรอะ รถไฟเท่ง ฮือ รถไฟแห่งประเทศไทย ไม่ใช่รถไฟมึง โอ้ย ไอ้นุ้ยเออ ใช่อะ ถ้ากูคลุกพรือพรือไป ใช่อะ กูควักเมียกูกัน เมียคนไหนอะ คนที่ไม่ได้กับกูที กูควักกันนุ้ยเออ เออ ได้ ควัก ควัก ควักนะ ไอ้นุ้ยเออ ใช่อะ ดินวัดถ้ำหนมโค ใช่อะ ถ้ากูคลุกพรือพรือไป มึงแบ่งให้ลูกกูเท่าๆ เท่าๆ กันนะ ดินมึงอะ ดินวัดนั่นแหละ แต่กูแบ่งพรือ หรอยพ่อกู เที่ยวหรอย แม่อยู่พรือพันพรือ แม่ไม่สนใจ เที่ยวหนุกหนุกเรือ เดือดร้อนกูอะทีนี้ ไอ้ หนักใจ เนี่ยเขาบอกเลยว่ามีพ่อแม่เมื่อพร้อม เว้อพ่อ มาตาเอ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ปะนี้เมากัญชาแม่เนี่ย ไอ้ไรไอ้บ่าวนี่ พอได้จังนะมึงนะ โอ้ โดนหรอยเว้ย เมาไอ้ข้าไปนอนนั่นยันเนื้อไร อย่าเที่ยวมาควน อย่าควน ใครเมา แหลงพันนี้กูจะตาย โดนหรอย พ่อ ใครอะ ใครเที่ยวเรียกกู โอ้ ไอ้โบนัสมึงมาไซนี่ ชื่อพรือลูกมึง โบนัสวะ พ่อชื่อเท่ง ลูกชื่อโบนัสนะ มาไซเหรอมึงนี่ ไม่ไปโรงเรียนเหรอมึง แลนี่โดดเรียนมาแล้ว กูแลแล้ว หลบไป ไอ้โบนัสไป แลนี่อยู่ๆ มาพันนี้แล้วครูมาเห็นว่ากูอยู่กับมึงพันนี้ ครูไม่คิดว่ากูพามึงโดดเรียนหรือ ไป หลบไปโรงเรียน เติ้นละต้องไปหลบ ไม่ใช่ผมต้องไปหยบ แล้วกูไปหยบไซกง ฮะ อันแหละมึงโดดเรียนมา หลบไปเรียนไป เดี๋ยวเขามาเห็น ครูมาเห็นว่ากูอยู่กับมึงพันนี้ ครูคิดว่ากูพรือ ว่าพ่อแล้วต้องไปหยบ ไซอะ ผมเท็จครู เท็จว่าพรือ เท็จว่ารถชนพ่อตายแล้ว แล้วไปเท็จไรพันนั้นเนาะ เติ้นไปหยบตะโพ ไซอะ โด ครูกับเหมาครูทั้งโรงเรียน ไซอะ เหมารถบัสสองคัน รถมารถน้ำศพเติ้นอยู่วันน้อง เติ้นชื่อไรอะ กู เติ้นชื่อลุงนุ้ยไหม เออ กูนี่ชื่อนุ้ย ขอตังค์ 10 บาทดิ ทำไรอะ ซื้อน้ำท่อมกินน้ำโค้ก เออ ซื้อน้ำโค้กกินกับน้ำท่อม ถูกกันเลยกู แต่เล่นถูกโต๊ดแต่ว่า นะลุงนุ้ยนะ เนื้อเม็ดแล้วกันนี่ ขอหนังหน่อย หนังหน่อยก็ไม่แบ่งให้กูปึ๊ด เสียแหมเนี่ย อยู่ 100 ปีลูกไอ้เท่ง ขอตังค์ 20 ไม่ให้ เติ้นที่ให้ดีๆ หรือจะให้ด้วยน้ำตา แหมปล้นกูแล้ว โอ้ โด ไปขอเลยหนู ขอหนังชาติหนูไป โอ้ นั่นครูโรงเรียนผมเลย เออ ไปจะได้ ครับ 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 ครูนี่ก็ขอตังค์ 20 ไปเท่ง แก๊บแก๊บเปลี่ยนผ้า ไปเลยพี่นุ้ยนะ โดยการปล้นครั้งนี้เนี่ย ผมว่าเราจะต้องไปทางเรือ เพื่อ ก็พี่คะนองไม่ชอบผมอยู่แล้ว ไม่ชอบน้อง ไม่ชอบอยู่แล้ว เพราะอย่างนั้นผมคิดว่าถ้าเราเดินทางไปโดยเส้นทางบกปกติเนี่ย จะต้องโดนพี่คะนองกลั่นแกล้งอย่างแน่นอน